ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนมาอยู่กันใน map Universal Time นะครับอ่าก็จะเป็น map แนวโจโจ้นะครับ แต่ว่าเออก็จะมีพลังต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจากโจโจ้อย่างเช่นเบนเทนแล้วก็มีอ่ามีดาบมีแบบว่าระบบเกมหลายๆ อย่างเลยนะครับ ก็จริงๆแต่ว่า main หลักมันก็จะเป็นแบบแนวแบบโจโจ้ประมาณนี้นะฮะโอเคครับทุกคนเรามาเข้าสาระกันเลยดีกว่านะก็คือว่า ตอนนี้นะครับทุกคน map มัน bug นะครับดูครับเหลือผมคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะคือมัน bug จนแบบเขาออกกันไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> เหลือผมอยู่คนเดียวนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้เกิดมาตอนแรกนะครับ มันก็ไม่ได้ bug ใช่ไหมแต่ว่าพอเราตายอ่ะเลือดเรานะครับจะเหลือ หนึ่งร้อย แล้วก็ให้ทุกคนนะครับกดมาที่ตัว M นะระบบหน้า ยู ไอ ต่างๆนะครับจะ bug หมดเลย ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะฮะนี้ทุกคนดูครับเห็นไหมคือผมเป็นตั้งแต่เข้าเกมครั้งแรกเลยนะฮะทุกคนนี่ครับมีแค่ setting อย่างเดียวนะครับที่สามารถใช้ได้ อย่างเช่นแก๊งแบงค์นะครับแบงค์ก็ไม่ได้แล้วก็ quest quest ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็อ่านี่นะครับ Product ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่มีแค่ setting อย่างเดียวเลยที่สามารถใช้ได้ เงินของผมนะครับก็มีแค่ศูนย์บาท ถ้าทุกคนจะรู้ได้ไงว่าตัวเองกำลัง bug อยู่นะครับ ให้ดูเลือดนะครับ คือเลือดเราอ่ะมันจะกลายเป็นแบบหนึ่งร้อยนะครับ มันจะไม่ปกตินะ ตอนแรกผมมีอยู่สี่ร้อยแต่ว่าพอตัวละครผมตายปุ๊บมันก็ bug เลยนะครับทำให้อ่าอันนี้นะครับเลือดเหลือแค่ร้อยเดียว แล้วก็ไม่สามารถวิ่งได้นะครับ แล้วก็กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนกดตียังไม่ได้เลยนะครับ ก็คือผมแค่อยากมาบอกว่าตอนนี้เกมมันบั๊กอยู่นะฮะทุกคนแบบอยากมาบอกให้ทุกคนรู้เฉยๆนะครับ ว่าเออมันบั๊กอยู่นะครับ บางคนแบบไม่รู้จริงๆนะครับ ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ก็ไม่หายอย่างนี้นะ ก็คือเกมมันบั๊กอยู่นะครับ คือมันมีผู้เล่นแบบเยอะมากเลยครับ ทุกคนเกมเขาก็เลยแบบบั๊กผิดปกตินะครับอ่าก็จะประมาณนี้เลยเพราะว่าเออเกมเปิดมาก็คนเล่นแบบเกือบแสนเลยนะ <laughs> เออก็นั่นแหละ คือเอาจริงๆอ่ะ ของผมนะ อันนี้เป็นของผมเองนะทุกคน ผมเปิดเกมเข้ามาครั้งแรกเลยนะฮะ ผมกด M ขึ้นมา ไม่สามารถกดดูอะไรได้เลยนะครับ ในเกมหน้าต่าง ยู ไอ นี่โล่งหมดเลย นี่ครับ แต่ว่ามันจะมีอันเดียวที่ใช้ได้ก็คือ Setting นะฮะ อ่า แล้วก็ปกตินะครับ ทุกคนจะฝาก Stand ได้ แต่ผมนะครับ ไม่สามารถฝาก Stand ได้นะทุกคน นี่ครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> คือแบบบั๊กแบบบั๊กถาวรเลยนะแบบ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องรอเกมแก้นะฮะ แต่ก็จะมีบางทีนะครับที่เข้าเกมมาแล้วก็มันไม่บั๊กนะครับ ก็เล่นได้ปกติเลย แต่ว่าหน้าต่าง ยู ไอ มันก็จะยังบั๊กอยู่นะครับ อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ยมันจะบั๊กแบบไม่มีอ่าไม่มีของขึ้นหรือว่าไม่มีหน้าต่างขึ้นเลยนะครับ มีแค่อย่างนี้แล้วก็โล่งๆแค่นี้เลย โอเคครับทุกคน ถ้าเกมหายบั๊กนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีหา Stand รีวิว Stand แล้วก็สอนถึงการเล่นระบบการเล่นต่างๆนะครับ โอเคฮะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้นไม้สตูดิโอผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ